ธอนี่น in ี่เธอนี่แล้วมาร์สเอ็กซสเต็ปเล็กเธอเปลี่ยนข้างมาร์โบเชชามาร์สโอ้มีเธอนี่หน้านี้หมุนหมุนหน้านี้เอ็กเซนตรงนี้เล็กเธอเอลกลับมาหน้าให้ได้มาร์โบเชชามาจิ้มีเธอนี่นี่เธอนี่มา เล็กเธอเช็คเปลี Return, knee. Mart, knee. Uh ่ยนหน้ามาปุชเชียช ah ่ามาร์ตม ah. ี cha, oh. Return, knee. Mart, mart, knee. ิชเนียมาร์ตนี่มุนเอ็กเซปต์เดี๋ยวมาทำหน้านี้ฮะเล็กเธอกลับมาโอชามาร์ตโอ้มีิชเนียมาร์ตมาร์ตนี่เอ็กเซปต์เล็กเธอมาปุชเชียช่ามาร์ตมาร์ตมาร์ต โอ okay. เคแล้วไปเรียนหน้านี้ก่อน